โอเคครับ สวัสดีกันเพื่อนชาวคอมกันมาแล้วก็ TGPL และก็เพื่อนชาว Fantasy Adventure Z ครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆฮะ สังเกตเห็นอะไรที่แตกต่างไปจากเกมปกติหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ตังค์ไม่ใช่เพชรที่เยอะนะฮะ นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเองครับอ่ะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับ ก็ล่าสุดนี้ฮะเขาเตรียมอัปเดตแล้วนะฮะ ซึ่ง เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นทดสอบนะครับ ก็คือจะทดสอบเรื่องภาษาแล้วก็มี patch ใหม่มีอะไรมีอย่างอื่นมาอีกหลายอย่าง ถ้าเกิดว่าไม่มี bug แล้วก็ทดสอบอะไรเสร็จนะครับ ก็จะ เอาไปลงในเซิร์ฟเวอร์ปกติให้เพื่อนๆได้อัปโหลด แล้วก็ เล่นกันนะครับผม อันนี้ยังไม่มาไทยนะ ก็เห็นคร่าวๆว่าประมาณ เดือนธันวานะฮะจะอัปเดตน่าจะโอเคแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาษาไทยเนี่ยมันมียังไงฮะ แล้วก็มันมีอะไรมีเมนูคำสั่งอันไหนที่เพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากการเล่นปกติ โอเคฮะ อันดับแรกเลยนะ ก็ภาษาไทยเนี่ยครับ มาดูกันกับ พวก achievement ต่างๆนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจง่ายนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะ ส่วน quest ประจำวันก็เหมือนเดิมนะครับ login นะฮะเหมือนเดิมฮะ รับสักหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องดูบนพรีเมียมนะครับอ่ะ ในส่วนของฉากครับ การสู้ฮะ นี่ฮะ จะเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ก็มี อีเวนต์ main event ตอนนี้มีอยู่ 5 อันนะครับผม แล้วก็เข้าไปในทีมดีกว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้บางทีอ่ะเราเวลาเราดูพวก ฮีโร่นะครับ บางทีเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษไงบางทีอาจจะงงๆว่ามันอะไรยังไง แต่ว่านี่แปลไทยหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีคำสั่งอันอื่นมาให้อีกหลายอันเลย เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปดูกันว่ามีอะไรยังไงใหม่ๆกันบ้างนะฮะ เอาครับ ผ่านๆคร่าวๆไปก่อนเนาะ ก็เช่น ไอ้อันนี้อย่าเพิ่งดู กดผิดกดผิด <laughs> อันนี้5ดาว5ดาวฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ อันนี้ครับ อันนี้ เป็นทางฝั่งของตัวละครนะฮะ ชื่อยัง bug ๆอยู่เพราะว่ามันยังเป็น test อยู่นะครับ ก็ ในส่วนของนี้ฮะ skill เนี่ยก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆได้ เข้าใจกันง่ายๆนะครับ อย่างเช่นนี่ฮะ skill ก็มีคำอธิบายบอกมีระยะเวลา มีพลังโจมตี มีอะไรบอกนะฮะ ทุกอย่างเลยฮะ ก็ ภาษาไทยนี่ตอนนี้เรียกได้ว่าประมาณเกือบ 100% ละนะฮะ 99.9999 แล้วนะครับนะครับผม นะฮะ นี่ฮะ นะครับ ภาษาไทยเรียบร้อยฮะ skill นะฮะของ ตัวละครต่างๆนะครับ อัปเดตมาให้แล้วนะฮะ ภาษาไทย นี่ครับ อ่านกันง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆเลยนะจ๊ะ โอเค เอาละนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในส่วนของค่าพลังต่างๆครับนี่ฮะภาษาไทยหมดแล้วนะฮะ ปรับให้ละ นี่ฮะ นะครับ โอเค โอเค ก็ในส่วนของ คำสั่งใหม่ที่เพื่อนๆน่าจะสนใจฮะนั่นก็คือระบบ5ดาวนั่นเองแต่5ดาวยังไม่คุยเราเอาไว้คุยกันตอนหน้า เรามาดูกันที่สมาคมกันก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างนะสมาคมก็คือ กิลนั่นเองฮะอันนี้มีตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกิลนะมีแค่กิลเดียวนี้เหมือนเขาเจมเขา test ไว้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะสมัครเข้ากิลอะไรอย่างนี้ได้นะในกรณีที่ถ้าเกิดว่ากิลมาแล้วนะครับหรือว่าเราจะสร้างเองก็ได้นะฮะซึ่งการใช้กิลสร้างกิลเนี่ยใช้ตังค์นะครับ100,000นะครับหรือจะใช้เพชร100ในการสร้างก็ได้ฮะนะครับแล้วก็ใส่ตัวชื่อเข้าไปอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง EGPL แล้วกันเนาะ เรามา test ครับนี่ฮะก็ใช้ตังค์ไป แล้วกดสร้างครับ เฮ้ยระหว่างนี้ผมลืมเลือกโลโก้เลยโลโก้ทีมเลย นะไม่เป็นไร คือมันสามารถได้เปลี่ยนรูปอวตารของ กิลได้ฮะตอนแรกนะนี่ฮะก็จะมี พอมีกิลเนี่ยฮะก็จะมีพวกแต้มกิลนะนี่ฮะก็ได้จากการบริจาคหรือว่าการ ร่วมอีเวนต์กับกิลนะครับแล้วก็เอาแต้มเนี่ยมาซื้อพวกของได้ครับนะฮะก็จะมีของขายอยู่ในกิลนะสามารถกด refresh ได้ด้วย นี่ครับนี่ฮะ ร้านขายกิลนะแล้วก็สมาชิกอันนี้ผมเป็นหัวหน้ากิลอยู่นะก็จะมีการ สามารถที่จะรับถ้าเกิดมีคนมาสมัครนะก็จะสามารถจะรับสมาชิกแล้วก็อะไรได้นะฮะตรงนี้นะ นี่ฮะ มีการขยายกำลังผลิต มีหลายอย่างครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีลูกกิลไง นะครับก็มีการห้องแชทนะก็สามารถแชททั่วไปแล้วก็แชทกิลแชทอะไรตรงนี้ได้นะฮะ นะครับผมนี่ฮะระบบกิลนะก็จะ มีกิลเพิ่มเข้ามานะก็เชื่อว่า ไม่นานฮะนะครับนี่ฮะกิลนี่ตั้งได้ฮะเปลี่ยนรูปได้ฮะนี่ครับการเปลี่ยนแปลงให้ดูรูปกิลก่อน นี่ครับประมาณนี้ฮะนี่คือกิล นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าจะยุบกิลนะฮะก็คือสามารถที่จะยกเลิกกิลได้เหมือนกันนะอ้าว ผมกดยกเลิกไปละอย่างเงี้ยฮะรวดเร็วทันใจมากก็คือยุบกิลนะครับเอาสร้างใหม่ <laughs> นี่สร้างใหม่ ได้ครับ อ้าวผมสร้างไว้ได้เนื่องจากผมออกกิลมาแล้ว12 ชั่วโมงเนี่ยก็โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ กิลนะฮะก็เพื่อนๆคิดว่าน่าจะ หลายคนเนี่ยอยากจะมีกิลนะ party member ของกิลอันแรกเนี่ยฮะคุณจะต้อง มีเลเวลนะฮะประมาณ20มันถึงจะเข้ากิลได้นะครับแล้วก็ สมาคมเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เลเวล1เนี่ยรับได้30คนนะครับนี่ฮะกิลตามนี้เลยครับ อันนี้กิลของ GM มั้ง เนาะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้ฮะ ให้ดูคร่าวๆเลยกันนะฮะคือการแลกตัวละคร5ดาวนั่นเองฮะซึ่งจะมีการใช้ของ หลายอย่างนะครับนะมีหลายตัวด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากันในคลิปหน้านะว่า หาเอารวมกันแล้วยังไงรวมวิธีรวมยังไงแล้วแลกยังไงแล้วก็เกรด S แต่ละตัวเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับอันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ตอนหน้านะครับวันนี้ก็คือแนะนำพวกคำสั่งต่างๆนะครับที่จะเพิ่มเข้ามานี่ครับนะซึ่ง ก็สามารถที่จะเรามาลองเล่นกันได้นะครับตอนนี้ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะ โอเค นี่ครับผจญภัยก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับด่านต่างๆนะครับภาษาไทยแล้วจ้า โอเค นะอ๋ออีกอันนึงให้ดู arena แล้วกัน arena นี่ครับ arena ฮะ นี่ครับภาษาไทยเรียบร้อยครับ นะฮะ โอเค นี่ครับโอ้โหเจอแต่ละคนขอลองสักหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาภาษาไทยละมาดูว่าเวลา PK กันในภาษาไทยเนี่ยเป็นยังไงฮะ เข้าไป นี่ครับ นี่ครับ skill ต่างๆก็จะขึ้นเป็นภาษาไทยให้ดูเลยนะครับจะมีชื่อบอกแล้ว นี่ครับเห็นปะฮะ โอเค นะครับก็อย่าลืมนะภาษาไทย ตอนนี้นี่กำลังอยู่ในการทดสอบอยู่นะฮะถ้าเกิดคาดว่า น่าจะพร้อมให้บริการน่าเห็นทีมงานเขาแจ้งมาประมาณถ้าเกิดอย่างเร็วสุดก็น่าจะประมาณเดือนธันวาแหละครับนะฮะ คิดว่าคงจะประมาณนั้นแหละครับนี่ฮะก็จะมี พลังอะไรเป็นภาษาไทยแล้วนะครับโอเคตามนั้นชื่อภาษาไทยนะฮะ โอเคเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ฮะนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าฮะเรามาพบกันใหม่ครับกับทางด้านของ ตัวละครวิธีการหาตัว5ดาวแล้วกันเนาะว่าหากันยังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรายังไม่มี5ดาวนะเต็มที่แค่4ดาวโอเคครับแล้วก็พบกันใหม่ฮะวันนี้ไปละสวัสดีครับ